โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby . com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับมันอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสาม เหมือนเดิมนะครับ โอเคผมสำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่ในแมตช์บอลโลกนะครับผมซึ่งแมตช์นี้นะครับเราจะเจอกับทีมชาติสเปนนะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวนักเตะกันนะครับผม
Okay.
นี่เลยครับผมสเปนมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตตารางคะแนนเรียลไทม์ตอนนี้นะครับผมทีมชาติไทยนะครับผมแข่งไปหนึ่งแมตช์นะครับผมชนะมาหนึ่งแมตช์นะครับผมยิงไปหกประตูได้สามคะแนนนะครับผมส่วนทีมอันดับสองนะครับที่จะเจอกันวันนี้นะครับก็คือทีมชาติสเปนนะครับผม ก็ชนะมาหนึ่งแมตช์นะครับแต่ยิงไปสามประตูนะครับผมก็มีสามคะแนนเท่ากันนะครับแต่เราได้เปรียบเรื่องสกอร์อยู่นะครับผมยิงไปสามลูกนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับผมก่อนที่จะรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะครับผมมา เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมเราจะ
No surprise, there's a huge crowd for today's game.
เก็บชัยนะครับ ผมชิง พื้นที่นะครับผมอันดับหนึ่งของสายนะครับเพราะ ว่า
A lot of talk before the match
รอบแบ่งกลุ่มนะครับเขาจะ
about how these two will line up.
เอา สองทีมนะครับผมเพื่อเข้า
Let's see what the managers have gone with.
รอบนะครับผมมา ดูแมตช์นี้นะครับ
They're playing three at the front. It's a four three three formation.
ฝั่ง ทีมชาติสเปนครับมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผม
And here is the away team formation.
ส่วน ทีมชาติไทยของเรานะครับ มาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับหน้าคู่เป็นเนย์มาร์กับ อาเกโรนะครับแมตช์นี้ มาดูกันครับผมชิงพื้นที่
Players can't complain about the atmosphere.
หัวตารางนะครับ
It is absolutely
แข่งไปหนึ่งแมตช์เท่ากันนะครับผมชนะมาทั้งคู่นะครับสำหรับ
Oh, well intercepted.
ทั้งสองทีมนี้นะครับผม ซึ่งทีมชาติไทยได้เปรียบเรื่องสกอร์อยู่นะครับผมตอนนี้นำห่างอยู่
Cancelo.
สามประตูด้วยกันนะครับผมถ้า สเปนนะครับอยากเป็นแชมป์กลุ่มนะครับผมก็ต้องยิง ชนะ ทีมชาติไทยนะครับผมหรือไม่ก็ต้องยิง
Finds his teammate.
ประตูได้เยอะกว่าทีมชาติไทยนะครับ เอาละครับตอนนี้ เริ่มเกมแล้วนะครับผม จังหวะนี้โดนแซะแต่ยังได้อยู่
It's with the striker now.
โอเคมาที่เดบอยครับเป็นบอลสวนกลับของทีมชาติไทย
Laporte.
ขึ้นมาก็ยังติดครับ เบรดี้ เอาแล้วจังหวะนี้หลุด
That's a rare poor pass from this skilled player.
โร ดี้ครับ ส่งต่อมา เอาละครับขึ้นตรงกลางโรดี้โอ้โรดี้ซ้ำนะครับผมผมลืมเปลี่ยนตัวนะ
Rodri.
พยายามจะไม่ให้นักเตะซ้ำกันทั้งสองทีมนะครับแต่จังหวะนี้เปิดไปติดครับ เอาละครับเป็นลูกเตะมุมเควินเดอบอยจะได้เปิดเข้าไป เปิดมาจังหวะนี้บิเก้ไม่ถึงครับ เป็นบอลสวนของทางด้านสเปนบ้าง โรดี้ โรดี้จังหวะนี้ คืน ตรงกลางไป
Good ball.
เอาละครับโดนสวน เนมา
What technique.
มีพื้นที่ครับเอาละครับ จังหวะนี้ตรงกลางมีครับตัวผู้เล่นหนึ่ง ตัว
Oh, it's a clear chance.
ตัวนี้เปิดเข้ามา แล้วยิงโอ้โห
Oh, that was just inches away from What? What the fuck? From going in.
เป็นทางด้านลาฮิงสเตอร์ลิงครับ ยิงออกไป
Let's see that one again.
ยิงไม่ตรงกรอบเองนะครับลูกนี้ จ่อๆแล้วนะ <laughs> ผิดเหลี่ยมไปหน่อยครับ
A short pass from the keeper.
ยังครับยังไม่ได้ประตูขึ้น นำ
Gets it to safety.
เปิดมาจังหวะนี้อัลบ้า ส่งมาตรงกลาง กาบี้
Oh, this is good stuff.
ส่งต่อให้ตอเลส ตัวนี้เอาละครับเนมาได้บอล
It's with the striker.
ส่งต่อให้กุนอาเกโรอาเกโรได้พาเลาะเส้นมา ตรงนี้ตัวตรงกลางแล้วเปิดข้ามไปที่เสาสองทางด้านกาเลเบลหักเข้าซ้ายแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากกาเลตเบลครับโอ้โหลูกเปิดของกุนอาเกโรครับเปิดไปที่เสาสองแล้วจังหวะนี้จับบอลแรกดีครับแล้วปั่นโอ้โห ปั่นด้วยซ้ายนะครับลูกนี้ เอาละครับทีมชาติไทยขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากลูกปัดของ ด้านแกเรตเบลเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนำช่วงท้ายครึ่งแรก
It's half time and a chance for the managers to do their work.
แล้วหมดเวลาการแข่งขัน ไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในช่วงเวลาแรก เดี๋ยวมาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อ เลยนะครับ
This league encounter resumes now as we kick off for the second half.
ทีม ชาติไทยก็ ขึ้นนำทีมชาติสเปนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้
Really good passing now.
ลูกเกม ก็ ยังสูสีกันอยู่นะแต่ต่างที่ประตูแล้วจังหวะนี้เปิดเข้ามาได้หมกโอ้
Good save by the goalkeeper.
โห super save ฮ่า super save ของนิกยาครับลูกนี้ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ลืมดูตัวผู้เล่นนะครับผม โอ้โหเซฟลูกนี้สวยมากนะครับ เอาละครับเปิดมุมของทีมชาติไทยโดยคิวดบอย
And that one swung into the box.
เปิดเข้ามาจังหวะนี้ฟานได้โมงติด
Excellent defending to block the shot.
ครับ เป็นบอลสวนกับทางด้าน สเปน จังหวะนี้บุกขึ้นมายังครองบอลได้ครับ
They've won it back.
ส่งต่อโอ้โหยังติดครับ มาที่ฟานได คาร์วอลเกอร์
Good distribution.
แกเรเบล เปิดข้ามมาครับยังติดตรงกลาง
Striker's ball.
จังหวะนี้ ยังได้อยู่จังหวะนี้บอลออกไปแล้วครับ อ่า
Time for a fresh player to enter the fray.
มีการเป็นตัว ครับ ส่งเฟอร์รานตอเรสออกครับ เนี่ยส่งใครมาไม่รู้นะครับ โรดี้ จังหวะนี้เล่นมา คาร์วอเกอร์กาเรเบล
That's good link-up play.
เปิดต่อถึงกุลหรือเปล่าอาเลยครับถึงด้วยจังหวะนี้ตรงกลางมีใคร แล้ว ยิงเองเลยโอ้โหชนเสา
Oh, it's hit the post!
แม่ยังไม่เข้า
They needed to get that one away, and they
จังหวะนี้เปิดออกทางด้านสเตอร์ลิง จังหวะนี้หักเข้ากลาง เราจะปั่นสักหน่อยนะ บอลสวนกลับของสเปนบ้างครับ ยังต่อบอลไม่ถึงหน้าประตูของทีมชาติไทยเลยนะ
Nicely played.
เปรดี้ จังหวะนี้ลากขึ้นมา หูยังของบอลเหนียวครับ
That's great determination.
จังหวะนี้ยังไงคุกคลิกกันอยู่นะครับ ตอนนี้ยังได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้
The striker picks it up.
บอลคุกคลิกกันอยู่ริมเส้นนะครับแต่บอลออกไปแล้วเป็นลูกทุ่ม ของทีมชาติไทยมีการเป็นตัว
Let's see how this sub changes things.
เพิ่มครับสำหรับ ทางด้านสเปนครับ ทุ่มมา จังหวะนี้เล่นกับแกเรเบล
They're holding on to maximum points and not long to go.
เปิดต่อเลยครับถึงคุณ
Can they seal the game?
หรือเปล่าไม่ถึง
Finds his teammate.
ฮาบ้า จังหวะนี้เปิดตัดเข้ามา โรดี้ครับ
That's a bit cynical, really.
โดนแซะ ลูกนี้ก็เสีย เป็นลูกฟรีคิกครับแล้ว
It's going to be a free kick.
เจ็บไปเลยครับทาง ด้านโรดี้
He'll feel that in the morning.
ทดเวลาสองนาที เท่านั้นนะครับ
The sub is coming on to replace the injured player.
สำหรับครึ่งเวลา หลังเลยก็ เปลี่ยนตัวโรดี้ออกเลยครับหลังจากมีอาการเจ็บครับ
Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
จังหวะนี้ฟรีคิกเปิด มาก็เข้ามือผู้ รักษาประตูครับ
The keeper safely clutches the ball.
ด้าน อาริสัน จังหวะนี้
We're into time added on now.
ยังไง ถึงเอาเลยครับผมได้สวนครั้งสุดท้ายหรือเปล่า จังหวะนี้เปิดมาถึงกุลหรือเปล่าครับแม่ไม่ถึงลูกนี้
That's the final whistle.
แล้ว หมดเวลาการแข่งขันไปครับโอ้โหเกมนี้ก็เป็นทางด้านทีมชาติไทยนะครับผม
It's full time.
ที่ยังครอง
Oh, fantastic effort from him.
หัวหน้ากลุ่มไปได้นะครับผม
Well deserved.
เอาชนะทางด้านทีมชาติสเปนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมโอ้โห แมตช์หน้าจะเจอกับทางด้านสโลเวเนียนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะเก็บชัยได้หรือเปล่านะแต่น่าจะเข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับผมเพราะว่า ชนะมาทั้งสองแมตช์แล้วนะครับผมเหลือแมตช์หนึ่งนะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ